แอฟทักษอรโพสต์ล่าสุดแบบนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยจ้า โพสต์ล่าสุดและอดแซวเม้นกันไม่ไหวแล้วละจ้า ว่าที่วันนี้ครอบครัวก็มาถึงฟันกันฟังฟังจากปากแม่แอฟที่เปิดใจหลังจากนนกุลยอมรับว่าจีบแต่กำลังจะคุยกันอยู่โดยแม่แอฟนั้นก็เผยว่าแฮปปี้ค่ะและคุยคุยกันคุยกันมาเรื่อยๆแต่เริ่มจากเป็นเพื่อนร่วมงานกันและ acting กันจนเวลาผ่านมาเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เวลามาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็เป็นปีกว่าแล้ว แต่เราทำให้ได้คุยกันเรื่อยๆอิ่ม และแลกเปลี่ยนการพัฒนาไปเรื่อยๆ โมเมนต์ที่เราจะประทับใจมากที่สุดก็คงเป็นช่วงเวลางานศพคุณพ่อจริง เราก็รู้สึกว่าจริงๆ และเขาก็เป็นห่วงเรา ตอนนั้นก็สบายใจมากค่ะ แอฟก็ทำอะไร แอฟก็รู้สึกเราบริสุทธิ์ใจ เราก็คุยกัน แล้วก็ศึกษากัน เราก็ต้องเรียนรู้กันไป และไม่ได้ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลยว่าจะมีและกิจกรรมพวกนี้ และทานข้าว และเล่นกีฬา และไปตีแบด และก็ดูหนัง และสนิทกันมากขึ้นนั่นเอง ล่าสุดแม่แอฟก็ได้เคลื่อนโพสต์ภาพออกอีเวนต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว แม่แต่งงานก็มีแฟนต่างก็คอมเมนต์ถึงแม่แอฟด้วยนนกุลบอกว่ากันว่าเลยถ้ามีโอกาสจะได้เจอกันแอฟนนกุลอยากจะบอกทั้งสองคนว่าจะมีความสุขมากๆนะคะ รักกันนานๆไปตลอดไปรักกันไปให้นานรักกันเหมือนวันแรกที่ได้รู้จักกัน และหากเจอกันก็จะรักและเก็บเกี่ยวกับความสุขให้เยอะมากที่สุดและสำหรับแม่แอฟหลังจากนี้ความสุขให้เยอะๆและที่สุดเลยนะคะแม่ให้รักกันและมากพอเท่าที่อยากจะทำอยากจะรักเลยแม่ผ่านมาอะไรมามากมายพอแล้วถึงเวลาแม่ก็ต้องมีความสุขแล้วนะขอให้แม่อิ่มเอ็นกับความฉ่ำไปตลอดไปตลอดกาลรักแม่แอฟนนและเราจะเป็นเกาะและกำลังที่ให้ทั้งสองคนตลอดไปนะคะและยินดีด้วยที่ได้ที่แอฟแล้วนะคะพี่สาวคนพวกเราแฮปปี้แฟนเราก็แฮปปี้เสมอไปนะคะบอกว่าสัญญาสัญญาณทำให้ตัวเองน่ารักวิววิวคนน่ารักสองคนมาเจอกันก็น่ารักประมาณนี้มากๆค่ะรักกันให้นานแสนนานเลยนะคะมีในรอในฐานะโดยจรวดเลยค่ะรอหน้าโบสถ์หรือว่าที่รอหน้าห้องเลยนิสนิแซมด้วยนะจ๊ะและความรักคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันและทั้งคู่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆขอบคุณค่ะซึ่งทั้งคู่นั้นสมควรที่สุดคือสวยมากๆเลยค่ะเมื่อคืนที่ดูสัมภาษณ์สดๆก็กรี๊ดกันหนักไปอีกด้วยโอ้ยฟินไม่ไหวแล้วจ้าอีอีคุณแม่แอฟทำให้สวยจังน่ารักขนาดนี้เนี่ยสวยออร่าเปล่งประกายประกาศและสุดๆเลยจ้า สวรรค์ประทานคุณสมบัติและสมบัติที่มาให้กับน้องแอฟและนนกุลได้พบกันเจอกันในเวลาที่ใช่ฉันรักใช่รักกันในเป็นเวลาที่นิรันดร์และคู่ครองกันไปจนถือไม้เท้ากระบองเพชรและยอดท้อกระบองเพชรอายุเพียงแค่ตัวเลขคนอื่นก็ถือว่าเป็นคนโนสนโนแคร์บอกได้เลยว่าสามีก็พี่ก็อายุน้อยกว่าอยู่กันมานานสิบกว่าปีแล้วแต่ก็ยังรักกันดีมีความสุขเนื้อซื่อสัตย์และเป็นผู้นำดีอีกด้วยต่างหากและสู้ไปด้วยกันน้องจะคอยอยู่ในเคียงข้างไม่ห่างเลยนะคะ